สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆท่านครับแฟนหวย แฟน พันธุ์แท้แฟนขาประจำ เรื่องหวยครับวันนี้ มานำเสนอ หวยอีกแล้วครับ เป็นเลขเคลียร์บน เดินทั้งหมด50กว่างวดแล้วครับ จะเอาไว้ท่านชมวันนี้ เดินดีครับถ้าไม่มีเลขเหล่านี้ไม่ว่าบนหรือล่าง ไม่ถูกหวยนะครับจำใส่ สมองท่านไว้ดีหลายงวดแล้วที่เดินดีอยู่นะครับ ไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อครับตามหลัก ตามที่เห็น ใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องดูสำหรับคนกด dislike ใส่หัวไปครับไม่ต้องมากด ถ้ากดไอ้หวยแดกทั้งปีทั้งชาติ เรามาด้วยความ เผื่อแผ่แบ่งปันตรงจุดนี้ครับถ้าท่านไม่ชอบมากดทำไมครับ จำใส่กะลาหัวไว้ ส่วนสำหรับท่านที่จะดูตรงนี้ดูฟรีก็ดูไปครับ แต่ว่าบางท่านอยากจะรู้ลึกรู้จริงกว่านี้ตัวเดียว หลักเดียวประจำหลักก็ เชิญในห้อง VIP ได้เลยครับยินดีต้อนรับ6 เดือน 1,900 บาท สำหรับท่านที่ใจถึงกล้าได้กล้าเสีย ไอ้คนใจสอนนี่ไม่ต้อนรับครับไม่ต้องมา รับเฉพาะคนที่ รู้ว่าการซื้อลอตเตอรี่มันเป็นการเสี่ยงโชคมีถูกมีผิดแต่ถูก เกือบทุกงวดครับงวดที่แล้วก็ถูก8 6ถูกตรงไหนก็มาดูกันนะครับ เอาละวันนี้จะนำเสนอเลขด่วนๆเลยครับเดี๋ยวหาว่าพูดมากอีก มาดูกันซะเลยครับ เด่นบนล่างตอนนี้ ครับ เด่นบนล่าง อย่างงวดที่หนึ่ง เมื่อกี้เห็นอะไรไหม อ๋อ งวดที่หนึ่งข้อเด่น906ออกบน729ล่าง40มา9บน0ล่างครับประมาณนี้ ดูครับ งวดที่2 340ออก656แล้วก็35มา3ล่างนะครับ3ล่าง งวดที่3 128ออก53บน891ก็มา1บนแล้วมา8บนด้วย งวดที่4 2 3 9 6 6 3 0 6 1มา3บนครับ งวดที่5 4 5 1 6 1 4 2 4 7มา1กับ4บนมา4ล่างเห็นไหมครับ สูตรแม่นแม่นขนาดนี้ งวดที่6กับ6 7 3บนออก3 6 0ล่างออก2 6มา3กับ6บน มา6ล่างเห็นไหมครับแม่นขนาดไหน งวดที่8ครับ4 5 1 4 5 1โอ้แดดจ้ามาก 6 1 4 2ออก4 7ครับ มา1กับ4บนมา4กับ7ล่างงวดที่6 6 7 3มาออกบน2 6ล่างครับ ข้ามไปครับ งวดที่10 7 4 8ครับออก2 2 4บนครับมา4บน งวดที่13 4 5 1ออก4 9 4บน8 6ล่างไหมมา4บน ครับดูกันไป งวดที่16ครับเด่น8 9 5ออก0 0 5มา5บนนะครับ นี่ เด่น2 9 3ครับงวดที่17ออกบน5 9 6กำลัง8 9มา9บน9ล่างเลย งวดที่18ครับเด่น3 4 0บนออก2 3 4มา3กับ4บนนะครับ งวดที่19เด่น4 5 1ออกบน8 2 3ล่าง50มา5ล่างครับงวดที่20เด่น0 1 7ครับออกล่าง3 1มา1ล่างครับงวดที่21ครับเด่น9 0 6มา9บน9ล่างครับงวดที่22เด่น2 3 9มา2 9ล่าง งวดที่23เด่น5 6 2มา5บน2ล่าง ประมาณนี้นะครับ งวดที่24เด่น8 9 5ออก8 5ล่างมา2ตัวงวดที่25เด่น6 7 3ออก6 0ล่าง งวดที่26 6 7 3ออก3บน มา3บนครับงวดที่27เด่น1 2 8มา2บน2ล่างเลย วันที่28ครับ895 695ล่าง2ตัวเลยครับ วันที่29เด่น128ครับ ออก131มา1บน วันที่30 128มา2บน8ล่าง ครับ ตามนี้ดูกันไปครับวันที่32เด่น239 6 602ครับมา2บนนี่เป็นเลขเคลียร์บนนะครับเคลียร์บนล่างเลย ไม่บนก็ล่างครับเข้ามาตลอด50ของงวด ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เอา ลูกค้ามาพอดีครับเดี๋ยวเราจะต้อง ครับ มาต่อครับเมื่อกี้ลูกค้ามา วันที่35ครับเด่น239ออก76079มา9ล่างครับ วันที่37ครับ340ออก93มา3ล่างครับ งวดที่40ครับเด่น451ออก840 67ล่าง วันที่41ครับเด่น451ออก564มา5กับ4บนนะครับ วันที่43เด่น017ครับออก079มา0กับ7บน วันที่44เด่น906ออก04ล่างครับมา0วันที่45เด่น562ครับมา2บนมา56ล่างมาครบไหม วันที่46ครับเด่น451ออก650มา5บน5ล่าง วันที่47ครับเด่น340ออก628เมื่อกี้เอาไม้ออกไปลูกค้ามา เด่น628ครับ64ล่าง มา4ล่างครับวันที่48ครับเด่น451ออก52มา5ล่างครับ วันที่49เด่น451ออก331มา1บน วันที่50ครับเด่น128มา2บน2ล่างวันที่51เด่น562มา526มาบนครบเลยครับ วันที่52เด่น673มา6บน6ล่างวันที่53เด่น451มา5บน วันที่54เด่น451มา4บน งวดที่55ครับเด่น673 673งวดวันที่15 กรกฎาคม 2562 นี่แหละครับ 2562 จะมาบนหรือมาล่าง หรือจะมาทั้งบนทั้งล่าง หรือจะมาทั้งบนทั้งล่างครับ อ้าว เราดูครับสำหรับท่านที่อยากจะเข้า VIP ครับยินดีต้อนรับครับ ก็เชิญ ครับ VIP ก็สมัครมาที่ Line ID SUPERVIPADD Super VIP at ครับ6 เดือน 1,900 บาทโอนเงินมาที่ บัญชีสมภพสังแก้วครับบัญชีเลขที่ 572-2-204 24-9 ธนาคารกสิกรไทยสาขาบิ๊กซีบางใหญ่นะครับ6 เดือน 1,900 บาทนะครับ สำหรับ foreigner ก็ ชาวต่างประเทศครับก็ มาตามนี้เลย จากไทยแลนด์ครับ to be my VIP Line ID สมภพ Line ID SUPERVIPADD 6 months 100 USD receiver first name SOMPOP last name สังแก้วครับ SUNGKAEW Send by MoneyGram or Western Union นะครับ 6 months 100 USD ครับ เอาละ แล้วเลขที่มายังไงดูสิครับงวดที่แล้วดับ 10 บน 50858 ไม่ดับอะไร นี่ดับหลัก10ล่าง ดับ เห็นไหม954 220 460 4199เหลือ378 10ล่างเหลือ3กับ8มันก็ดึง10ล่างเด่น3รอง8กัน4นี่ สุดรวย10ล่าง8กับ3ก็เวลาดึง พระเจ้าช่วยเห็นไหมหลักหน่วยล่าง6ตัวเดียว รวยทะลุล้าน5กับ6หลักหน่วยล่างเห็นไหมเด่น6เนี่ย หลักร้อยก็5กับ6เด่น5รอง6ก็มา6เนี่ยแต้ม เข้าอีกแล้วครับแต้ม6 4 7 7แต้ม เมื่อก่อน0 5 5ก็มาครับ4 6 1ก็มาทุกงวดครับแต้ม110หน่วย เอาละครับใครอยากจะเข้า อันนี้หลักร้อยก็ดับ ดับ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  1 2 9 9 5 2 3 8 7 2 2 1 เหลือ0 4 6ครับหลักร้อยงวดที่แล้วนะ นี่เลขที่เข้างวดที่แล้วนะที่จับคู่ให้นะ4 6 3 6 3 5 3 5 8 5 8 6 3 4เห็นไหมครับ วิ่ง4กับ6เน้น6ตัวเดียว แล้วก็8 6ที่จริงมีแค่3ชุดเองนะ โอเคครับตามมาเลยครับ VIP ยินดีต้อนรับ สำหรับท่านที่ไม่อยากรวยมัวแต่กด dislike ก็ ไปไกลๆครับจนอยู่อย่างนั้นตลอดทั้งชาติเลยนะครับ ถ้าไม่เชื่อใจก็ไม่ต้องเข้ามาครับเข้ามาแล้วก็ต้องวัดดวงกันด้วยนะครับ ถ้ารู้ว่าหวยออกอะไร 1,000,000% ก็ไม่ต้องมานั่งเมื่อยปากตรงนี้นะครับสวัสดีครับ